วันนี้เราจะมาอัปเดตคลิปน้องส้มๆกัน อัปเดตคลิปน้องส้มๆกัน เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเราวะเสียงเราวะ ดู
กี่ม้าอะพี่
นั่นน่ะเป็นคอไทเทแถม AF ให้ด้วย AF เป็น AF ไทเทอีกด้วยนะ ก็คือปล่อยเลยนะครับผม 6,200 บาท กูถามมึงไหวไหมมึงเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร รู้ป่าวว่านี่รถใคร รถไอเด็กเหี้ยคนนั้นที่มันมากวนตีนเราโอ้เหม็นว่ะ ไม่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยก็ต้อง โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศานะครับทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยมันมี3ตัวเหี้ย3ตัวหน่อมันมาอีกแล้วหลังจากที่มันคลิปแกล้งครั้งที่แล้วผมไปนะผมเห็นคอมเมนต์เยอะมากเลยผมจะจับมันต่อยกันจับมันต่อยกันคนดูคิดว่าไงต่อยกันจะไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ไปอีกไหมแกว่ามันจะฟ้องพ่อฟ้องแม่ไหม
ตัวเด็กน้อยมันยิ่งแห้งอยู่นะเฟรม
อ๋อมันยิ่งแห้งอยู่เหรอเอาง่ายเลยวันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้เราจะมาอัปเดตคลิปน้องส้มๆกันอัปเดตคลิปน้องส้มๆกัน หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้ไปเอารถมานี่
ไม่เป็นไรถึงเราไม่ได้เอารถนะครับแต่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมอสมันได้ทำการส่งคลิปอัพคลิปมาเว้ยทุกคนแล้วก็มาอีกแล้วเด็กข้างไข่นี่วันนี้ผมบอกเลยว่ากูจะเจอว่ะ
อยากเจออะไรอีกเหรอพี่
สี่วาล์วแรงๆมีไหมแถวเนี้ย
เฮ้ย มีครับ
มีอยู่ไหน
ไม่รู้
อ้าวไอ้เหี้ย
แต่มันมีพี่แต่มันมี
กูถามจริงรถมึงเมื่อไหร่จะขึ้นสี่วาล์ว ขึ้นสี่วาล์วมาเจอกันหน่อยได้ไหม
ห้าหกยังไม่มีตังค์ขึ้นเลยพี่
อ๋อ ตังไปทำอะไรหมด
เปย์สาวครับ
โอ้ยหน้าอย่างนี้มีแฟนด้วยมาเอาง่ายเลยนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปล่อยของน้องส้มๆด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮ้ยมึงมานี่ดิไอ้บาสเยสดูไอ้คนกวนตีนกูนี่มันมาแล้วเอ้า ไอ้เสื้อแล้วคือจะเข้าสมาชิกแก๊ง90องศาเหรอฮะ
อะไร ไม่เข้าหรอกใส่ประดับโชว์บารมีอะไรอย่างงี้
เยส่มันกวนตีนนะมันน่าโดนกระทืบนะใช่ไหมมึงว่าไงตูน
นี แล้วกวนตีนครับพี่
ว่ากวนตีนไหม
มาผิดบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 
ไอ้สัตว์เดี๋ยวว่าแล้วก็
เฮ้ย
โอ้โห ผมเจ็บถึงกระดูกเลย
นี่ เจ็บถึงกระดูกเลยเหรอนี่ครับทุกคนวันนี้ผมมีคลิปให้ดูเว้ยคือนี่เดี๋ยวกูเรียกพวกมึงมาดูเลยจะได้ดูรถแรงๆพี่มอสเนี่ยเขาส่งมาบอกว่าตอนนี้น้องส้มๆได้ถึงเวลาไปจูนแล้วนี่
อย่า
ติดเครื่องเหรอพี่
ติดเครื่องแล้วให้ดูแพรให้ดูแต่ว่าคลัตช์มันจะลื่นไปหน่อยเว้ยทุกคนดู ดูเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเราวะเสียงเราวะ ดู
กี่ม้าอะพี่
คันนี้เหรอคันนี้เคยทำไว้ประมาณ4ม้า
แล้วนี้ top speed เท่าไหร่
อันนี้มันส่งมาให้ดูบอกว่าคลัตช์ลื่นเดี๋ยวขอกลับไปแก้หน่อยฟังเสียงก่อน ไม่รู้ว่ามันลื่นจริงลื่นปลอมไม่รู้นะ ยังไงเนี่ย
นี่ลูกเท่าไหร่พี่
คันนี้เหรอคันนี้ลูก70ชัก 7 4วาล์ว
ใส่ แข้ง CNC
แก๊ง CNC ไม่รู้แรงเปล่าไม่รู้
นี่ เต็มระบบ
ลองดูเลย โอ้ ดูดิขาโคตรลื่นดูน้องๆดูกราฟดิเห็นกราฟป่ะแบบรถแบบจะทะยานอยู่แล้วอ่ะแต่แม่งลื่นแบบไม่รู้มันยำยังแต่ผมดูไม่รู้มันเท่ามันกี่ม้าไม่รู้ว่ะต้องไปดูเอาเอง
จะล่วง แต่ก็รอดได้
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งเว้ยพอมันไปจูนเสร็จใช่ไหมส่งมาให้ดูเช้าอีกวันหนึ่งมามันบอกว่าป๋าครับผมกำลังทำการเปลี่ยนคลัตช์มันเปิดมามันเจออะไรรู้ไหมคนดู <laughs> นี่ที่จะถ่ายช้าจัง
นี่ก็วันที่สองแล้ว
วันที่สองแล้ว
รถป๋าเฟรมทำไมมันคลัตช์ลื่นไม่ยอมหาย
เขาบอกคลัตช์ลื่นเขาส่งมาเมื่อคืน
ใช่มันสงสัยเดี๋ยวต้องเปลี่ยน แผ่นน่าจะหมดนะเดี๋ยวเราแกะมาดูวันนี้แบบว่า มันเป็นทรงใหม่นะ
เย้
บล็อกคุณนะพี่
บล็อกนี้เป็นบล็อกโอซุกะบอกเลยเขาสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของช่องป๋าเฟรมดูไอ้เหี้ย
แรงดีพี่
อุ้ย
แบบ
โอ้
ขออนุญาตนะ
ไอ้เหี้ย ดูมันส่งมาให้ผมแทนที่จะส่งสิ่งดีๆมากูก็ว่าอยู่จะส่งอะไรมา
ครับ
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
โห
แขนขาดก็เอาง่ายๆเลยตอนนี้ได้ทำการหาเลือกแขนแล้วทักไปหาพี่แบงค์แล้วก็คุยไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าช่วงนี้การทำข้อของเขานี่มันละเอียดอ่อนมากคุยกับผมทีนึงผมบอกเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเราคุยกับมอสเลยดีกว่าพี่ผมไม่เข้าใจมากเลยเพราะว่าตอนนี้แกทำข้อส่งเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ใครๆก็เลือกใช้ข้อแกถูกไหม
ครับ
แต่ทีเนี้ยเราก็เดี๋ยวค่อยซื้อกันค่อยไปคุยกับมอสบังเอิญว่าวันนี้
มาปล่อย
มีอะไรมาบอกอีกแล้วหลังจากที่น้องส้มๆเนี่ยรอไปก่อนยังไม่เสร็จแต่ว่า
เสี่ยง เขาเร่ง
เส้นคันเร่งจริงๆบังเอิญว่ามีของน้องส้มๆปล่อยเว้ย
เฮ้ย ไหนพี่อันนี้ป่ะ
ปล่อยท่อมึงหยิบท่อมาคือต้องบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาทำการปล่อยของเป็นรายการที่แบบว่าอัปเดตด้วยแล้วก็ปล่อยของด้วยบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ปล่อยของทำไม แล้วมึงยืนทำไมอ่ะ
อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวไฟ
นี่ครับท่อแดงสายสี่
นี่ครับ เป็นท่อของน้าแดงท่อนี้นะครับเป็นท่อแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งนะก็
แต่ไม่มีคอ
คอมันมีแต่ว่ามันอยู่ที่รถคอเป็นคอไทเทเนียมนะครับเอาวันนี้หน่อยอันนี้นะคือบอกเลยคอเป็นคอ36นะคือปากมันใหญ่นะปากสุบคอเข้าไปอ่ะเอาไปอ่ะบอกเลยว่าต้องถอดฝามาแล้วก็ไปกลึงออกเขาเรียกว่าอะไรวะไปคว้านออกซะหน่อยนะครับอันนี้คอสูบของผมเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากได้ปลายเฉยก็ได้นะครับคอสูบของผมเนี่ยสูบนอกมันอยู่ที่ประมาณ47.8 อ่ะ ประมาณนี้ประมาณ 47.8 45 คอสวมตรงนี้นะ
พี่ให้เขาดูปลาหน่อยพี่
นี่ ดูดิ แต่ท่อนี้ผมบอกเลยนะสำหรับใครที่ชอบเงียบๆนะขี่บ้านๆแบบว่ารถไม่ค่อยแน่นนะผมแนะนำเอ้าท่อมันใหม่อยู่แล้วดูดิแพรดูความใหม่ของมันใหม่ไหม
แทบไม่ได้ใช้เลยพี่เนี่ยพี่ คอยังขาวอยู่เลย
ฮะคอขาว
เฮ้ย
คอขาวเหรอ
คอคาร์บอน
ไหนดูดิไหนดูคอดิโอ้โหยังดำอยู่เลยเนี่ย
คอคาร์บอน
เอาง่ายๆเลยสำหรับท่อน้าแดงนะครับเดี๋ยวผมมีรูปประกอบอ่ะดูรูปตรงนี้เลย
นี่ครับท่อ ไม่มีรอยบุบ
พี่ต้องได้กินขวดเนี้ย
นี่ ไม่มีรอยเลยนะก็อันนี้เป็นรอยเดี๋ยวพอเราใส่มันก็จะม่วงเหมือนเดิม นี่เหมือนเดิม รอบๆประมาณนี้มี F ให้ด้วย สเปค68ชัก7นี่ ไส้อันนี้เป็นไส้ดูไส้เท่าไหร่เนี่ย ดูปลายเป็นตะแกรงแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งเห็นปะ นี่เนี่ยเดสโฟสีไม่มีถลอก
เนี่ยอันนี้เป็นวิดีโอคือต้องบอกเลยว่าท่อเนี่ยผมมี2ชุดก็คือท่อนั้นเป็นท่อไทเทอันนั้นคือแป๊บ7นิ้วตะแกรงดักท้ายอีก3นิ้วนะครับแต่อันนี้ครึ่งๆนะอันนี้ใบครึ่งๆก็ถ้าหมดว่าใครจะซื้อนะผมขายเลยนะครับผมขายใบนั้นอ่ะเป็นคอไทเทแถม
ครับ
AF ให้ด้วย AF เป็น AF ไทเทอีกด้วยนะก็คือปล่อยเลยนะครับผม
Okay.
6,200 บาท เฮ้ยท่อไทเทนี่ไม่ได้ขายแบบอย่างนี้นะ
ง่ายๆมันแพงราคามันพุ่งพี่
ราคาคือบอกเลยว่าถ้าไปซื้อคนอื่นประมาณ 7-8 พัน 9,000 อะไรเงี้ยแต่ซื้อกับผมเนี่ยอะประมาณ 6,000 อะ 6,000 ขอค่าส่งนิดหน่อยทักมาได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครจะซื้อแต่ปลายอย่างเดียวปลายนี้ผมก็ขายนะครับปลายเนี้ยผมขายเลยถูกๆผมซื้อมาประมาณไม่กี่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าราคากันเองเนาะให้ FC 2,300 เอาไปเลย 2,000 ถูกๆ
ถูกๆราคากันเอง
2,000 นี่ครับ 2,000 เอาไปเลยนะ
ทัก เฟซ
2,000 ผมบอกเลยว่าท่อนี้เคยไล่เหมือนกันนะ43
พี่เฟรมมา
ม้าแต่ว่าคือต้องบอกเลยว่ามันไอ้นี่คือมันเงียบอะมันไม่เร้าใจนะครับแล้วก็นี่มาดูตรงนี้นี่คือต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์ผมเนี่ยมีบานเลยพวกเรือนเนี่ยใครสนใจเนี่ยเรือนปากไอเรือนปกติเลย46วะเอ้ยเท่าไหร่วะลืมวะทุกคนผมลืมนะ42คือเรือนปกติน่าจะ42ผมจำไม่ได้แล้วว่ะผมมีแต่42นี่แหละนะคนดู
เรื่องกี่นิ้วพี่ แล้วพี่ปล่อยนี่ป่ะเนี่ยลูกเนี่ย
ลูกก็ปล่อยเอาง่ายๆเลยสำหรับเรือน
นี่ทุกคนดู
ใครที่สนใจลูกก็เหมือนกันอันเนี้ยลูกเนี่ยเอาไปเลย400 LSK นะนี่มาดูก่อนแพรมาดูก่อนแต่ว่าของมันก็มีประมาณนี้แหละ
หัวนูน 66 นี่ครับ นี่ครับกล่องมีแหวน
Okay.
ไอ้นี่อะไรวะอันนี้ไม่มีนี่หว่า
อะไรพี่ มีอยู่แค่นี้พี่
ไอเขาเรียกว่าอะไรนะสลักไปไหนไม่รู้นะคนดู
หาซื้อกันเอาเอง
ก็สำหรับใครที่หาซื้อนะก็ซื้อได้เนี่ยคือผมบอกเลยมันเป็นของมือสองสภาพดีมากเลยเนี่ยหรือว่าจะซื้อแยกไอ้นี่ก็ได้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
วางไม่ไป
แมปนะครับแมป6ไอ
หักหมด
250เนี่ยมาทักซื้อได้นะผมก็ขายเหมือนกัน
พี่แล้วข้อเหวี่ยงนี่อ่ะ
ข้อเหวี่ยงนี่เป็นข้อเหวี่ยง110ไกลๆเนี่ย
ทุกคนซื้อได้ครับ
เอาไปเลย500ใครจะเอาไหมเอ้า500รวมส่งนี่เอาไปเลย
มีลูก แถมลูกนะครับ
<laughs> คือบอกเลยว่าข้อเหวี่ยงมันใช้ได้เว้ยทุกคนข้อนี้เป็นข้อชัก5นะครับแต่ว่าไอเนี่ยมันล็อกมาดูดิให้คนดูดิ
สลักมันล็อก
อันเนี้ยมันล็อกนะครับมันเลยใช้ไม่ได้
ครับ
นะผมก็เลยไม่ได้อะไรมากนะครับสำหรับใครที่สนใจเรือนอย่าลืมนะมันสีเท่าไหร่วะผมลืมว่ะมัน38หรือ40วะปกติเขาใช้38น่าจะผมก็จำไม่ได้นะทุกคนแต่ผมวัดมาเดี๋ยววัดมันดิ
ไอเทมสุดท้ายเดี๋ยวค่อยดูครับ
อ๋อ38 38คนดูลืม
Okay.
อะไรติดหน้า
ใบ38อ๋อใบ38ครับ
ได้ตูน
อะไร
อันนี้น่าจะเท่าไหร่เนี่ยนี่38 เหมือนกัน
เดี๋ยว ไอ้มาหน้ากูเพื่อนมาไอตูนมันจะลึงบ้องละ
38อันนี้กูว่านะเดี๋ยวสักวันมันต่อยกันแน่เลยก็เอาง่ายๆตัดสินใจนะทักมาแคปรูปทักเฟซมานะครับแล้วก็นี่เลยเนี่ยอะไร110เนี่ย มาซื้อสักทีเถอะเอาไปเลย
200ป่ะ
300 200 250เอาไปเถอะ
250 น้ำลายโอ้โห
เฮ้ย ไอ้ที่ถึงกูเสิร์ฟแม่งเลยไอ้เหี้ยแล้วก็มีชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นวัวแดงคัด M สำหรับใครที่อยากจะเอาคัด M ต่อจากพี่นะ
นี่ป่ะพี่
พี่ขายเลย 2,500 2,500 ได้ยังไงดูรูปนี่ได้เวทด้วยอีกอันนึงพร้อมอุปกรณ์ครบชุดแต่ว่าคลัตช์มันอาจจะลื่นแล้วผมมีคลัตช์แถมให้อันนี้ถ้าสมมุติว่าเอาคลัตช์อันนี้ด้วยเอาไปเลย200 เนี่ย6อันนี่
มีรูป มั้ง ครับผม เดี๋ยวให้เขาดูทั้งถุงเลยไหมพี่
คือแบบว่าไม่มีโปรโมชั่นไหนที่ขายดีเท่านี้อีกแล้วนะคนดูนี่5แผ่นนี่มันแผ่นหนึ่งก็ตกเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะเอาง่ายๆเลยสปริงอะไรอย่างเงี้ยมีครบให้แล้วนะสำหรับชุดคลัตช์นั้นนะเฮ้ยแถวนี้แม่งมีแต่รถแรงดูหันไปดูดิเย้รถนี่
นี่เลยพี่ สิ
เฮ้ยมีแต่รถแรงสี่วาล์วกูไม่เสร็จสักทีเอาง่ายๆเลยคนดูถ้าสมมุติว่าใครจะซื้อคลัตช์นะครับผมขาย
สีวาว สีวาวพี่มาแล้ว
2,500 2,500เนี่ยผมได้อะไรบ้างได้คลัตช์เนี่ยได้อุปกรณ์ครบชุดตามรูปแต่ถ้าเกิดว่าซื้อ
Okay.
2,800เนี่ยบวกออกมาอีกนิดหน่อยเนี่ยบวกออกมาอีก200ค่าส่ง100นึงนี่ครับเอาไปเลยแถมอันนี้ไปด้วยนะเข้าใจไหมทุกคนก็ตามนั้นนะครับแล้วก็นี่และอันนี้นะครับผมทุกคนนี่อันนี้นี่แพ้หันมาดู
เทด้วย ล้อ
ล้อเนี่ยเป็นล้อของเอสตอง
นี่
Okay.
1.4 ล้อรางน้ำขอบ17 เฮ้ยกูพูดถูกพูดผิดก็ไม่รู้นะทุกคน
นี่ พี่แพรดูราง
ฮะ
รางน้ำเนี่ยพี่
มันก็เป็นประมาณนี้นะคนดูสำหรับใครที่สนใจนะเอาไปเลย 1,000 บาทคือล้อใหม่นะ
เฮ้ย
<laughs> ล้อ
พี่ขายถูกเกิน
โคตรใหม่คือผมไม่ได้ใช้ผมไม่รู้จะเก็บอะไรมึงซื้อเปล่า
เฮ้ย
ถ้ามีตังก็ซื้อที่มีตังก็ขายเอาง่ายๆเลยก็ประมาณนี้นะของสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งของพี่หลุยเบรกน้ำ
ครับ ซื้อเดี๋ยวพี่ แต่อีกล้อหนึ่งมันอยู่อีกคันหนึ่งนะครับใช่ป่ะพี่
นี่ ปล่อยมันไปเลยล้อไม่มันไม่ได้ขายล้อไปดู
ทำไมมันมีข้างเดียวพี่
ผมขายจะเบรกเนี่ยเบรกกระดัมเนี่ยเอาง่ายๆเลยเบรกกระดัมนะปล่อยเท่าไหร่ดีแพร
เอาเขาจะรู้ไหมเนี่ย
เอาง่ายๆเลย900เอาไปหมดเลย
หน้าหลัง
900เนี่ยเอาไปหมดเลยกูส่งให้หมดเลยตามนั้นโอเคคนดูก็ง่ายๆเลยวันนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สาย มาถ้ามาเอาหน้าบ้านนะพี่
subscribe ด้วยวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้ก็มาอัปเดตน้องส้มๆให้ดูนะครับผมแล้วก็นี่สมาชิกคนใหม่นี่มานี่ดิมาแนะนำดิถ้าก่อนจะเข้าแก๊งต้องทำไงแพร
ก็ต้องจัดศึกกันไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ศึกกับใครอะ
ทำไงครับ ศึกใครครับ
ศึกแดงน้ำเงิน
ศึกแดงน้ำเงินเยสจะใส่ใครแกบอกไปดิ
นี่
เอาตัวเท่ากันไง
ตัวเท่ากันเยส
นี่ นี่อ่ะ
ไหวเปล่ามึงไหวไหม
โดนกระทืบแน่เลยอ่ะ
กูถามมึงไหวไหมมึงเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ ย
เดี๋ยวฟาดดิท่อเลยเอาว่าเอาว่า
โอ้ยโหดเกินไอ้เหี้ยไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใน
ใจเย็นบาส
EP หน้ารับรองบอกเลยเดี๋ยวทำคลิปสนุกให้ดูวันนี้มีไอ้พวกนี้มาช่วยทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ชมกันแล้วกันว่าจะสนุกแค่ไหนไปแล้ว